วิลาวัณย์เชื่อวอลเลย์บอลหญิงไทย มีลุ้นคว้าตั๋วไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ กิฟวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์มองว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีสิทธิ์ลุ้นคว้าตั๋วไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ฝรั่งเศสแม้อันดับโลกห่างเกณฑ์ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิฟวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์อดีตกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาพูดถึงโอกาสของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในการคว้าตั๋วไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ประเทศ ฝรั่งเศส ลาวัณย์เปิดเผยว่าตอนนี้ยังไม่ได้หมดโอกาส เพราะว่าการเก็บคะแนนสุดท้ายจะสิ้นสุดที่ สาม สนาม ตอนนี้ทีมที่อยู่อันดับ หนึ่งถึงสิบ ของโลก จะมีโอกาสได้ไปมากที่สุด ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ สิบสาม ถ้าเราสามารถที่จะเก็บคะแนนแล้ว อัพตัวเองขึ้นไปอยู่ในอันดับหนึ่งในสิบได้ เราก็มีโอกาสที่จะได้ไปโอลิมปิกค่อนข้างสูง เมื่อไหร่ที่เราได้เจอทีมใหญ่ อย่างเช่นทีมอันดับหนึ่ง สอง สาม ถ้าเราสามารถชนะเขาได้ เราจะเก็บคะแนนได้เยอะมาก แต่ในทางกลับกันเราจะต้องไม่ไปแพ้ทีมที่อันดับต่ำกว่าเรา เพราะเราก็จะโดนหักแต้มเยอะมาก เหมือนกัน แต่สมมติว่าเราไปแพ้อันดับสูงกว่าเรามากๆ เราก็จะโดนตัดแต้มแบบน้อยมาก แต่มองในมุมกลับกันถ้าเราชนะได้ เราจะเก็บคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นโอกาสสำคัญของทีมเรา ถ้าเกิดเราสามารถเก็บคะแนนจากทีมใหญ่ๆได้ เราก็สามารถมีโอกาสที่จะไปโอลิมปิกได้ ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ